ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสาม ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ เราทั้งหลายนั้นได้โอกาสอันประเสริฐนะคะ จึงได้มาเกิดอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้สดับตรับฟังพระสัทธรรม นับได้ว่าเป็นผู้มีบุญประเสริฐยิ่งนัก เหมือนดั่งพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ดื่มด่ำในรสพระธรรมย่อมมีใจผ่องแผ้วเป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมะที่พระอริยเจ้าทั้งหลายประกาศแล้วในกาลทุกเมื่อ เราทั้งหลายมีจิตโสมนัสยินดีเยี่ยงนั้นใช่ไหมคะ ที่สำคัญการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของเราทั้งหลายนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อพระนิพพานในศาสนาของพระชินเจ้า ซึ่งเราก็ประกาศกันทุกเมื่อเชื่อวัน โดยการกล่าวนอบน้อมด้วยนะโมตัสสะกันอยู่นะคะ ซึ่งนั้นก็ปฏิญาณว่าหม่อมฉันทั้งหลายนั้นจะตรัสรู้ให้ได้ในศาสนาของพระชินเจ้า ผู้ทรงเป็นสักยราชโคตมโคตพระองค์นั้นค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาปรมัตถธรรมในเรื่องของจิตนะคะ เป็นการจำแนกจิตสี่ประเภทด้วยกัน โลกียจิตสี่ประเภทนั้นก็คือกามาวจรจิตห้าสิบสี่ รูปาวจรจิตสิบห้า อรูปาวจรจิตสิบสอง ส่วนโลกุตตรจิตนั้นมีแปดหรือสี่สิบ รวมจิตทั้งหมดก็เป็นแปดสิบเก้า หรือโดยนัยพิสดารก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามาศึกษาร่วมกันว่ากามาวจรจิตนั้นเป็นจิตประเภทที่ซ่องเสพหรือติดอยู่หลงอยู่ที่เจืออยู่ในกามตัณหา ซึ่งมีทั้งกิเลสกามและวัตถุกามนั่นเองนะคะ ซึ่งในสังสารวัฏนั้นเราก็คงหมกมุ่นอยู่ในกามภูมิและกามาวจรจิตค่ะ เพราะอะไร เพราะอบายสี่ไงคะ นั้นก็เป็นกามาวจรจิตในฝ่ายที่เป็นอกุศลจิตเป็นส่วนใหญ่ ในภูมิทั้งสี่นั้นหนาแน่นมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ เปรต นรก สัตว์เดรัจฉาน เป็นต้นค่ะ ส่วนมนุษย์นั้นสามารถที่จะหมุนไปในฝ่ายที่ยิ่งใหญ่อลังการได้ ถึงความเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยการสั่งสมในกามาวจรกุศล มาถหมุนเข้าสู่รูปาวจรกุศลและอรูปาวจรกุศล แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกามาวจรจิตนั้นมีอยู่สองฝ่ายใช่ไหมคะ คือเป็นกุศลและอกุศล การที่เราได้พบพระพุทธศาสนานั้นจึงสามารถโยนิโสมนสิการให้เกิดกุศลที่เป็นโลกียะที่เป็นกามาวจรจิต รูปาวจรจิต และก้าวต่อไปถึงโลกุตตรจิตทั้งแปดดวงได้ตามกำลังของปัญญากำลังของการตั้งความปรารถนาไว้ ในการจะเข้าถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกก็เกิดได้ในภูมิที่เป็นมนุษย์นี้ไงคะ ฉะนั้นความยิ่งใหญ่ในการได้โอกาสแล้ว ก็คงจะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายนั้นร่วมกันศึกษาเพื่อก้าวต่อไปให้ถึงโลกุตตรจิตให้ได้ในชาติปัจจุบันนะคะ ในกามาวจรจิตซึ่งเป็นจิตประเภทแรกและเกิดมากที่สุดในสรรพสัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนั้นมีอยู่ด้วยกัน ห้าสิบสี่ ดวงค่ะ สอง รูปาวจรจิต เป็นจิตที่ถึงซึ่งรูปฌาน พอใจที่จะเป็นรูปพรหม หรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวน สิบห้า ดวงค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดได้โดยง่าย แต่ก็เคยไปกันมาแล้วทั้งนั้นนะคะ นี้ก็กล่าวตามคำสอน เพราะพระองค์ตรัสว่าสัตว์โลกที่ยังไม่เคยไปก็มีอยู่แค่โลกุตตรภูมิ หรือการก้าวไปสู่โลกุตตรจิตใช่ไหมคะ ซึ่งบุคคลที่ก้าวไปถึงระดับนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็คงไม่ค่อยมาเกิดในโลกมนุษย์กัน แม้จะเป็นพระโสดาบัน ซึ่งท่านมีโอกาสที่จะมาเกิดได้ แต่คงไม่ตั้งความปรารถนาจะมาเกิดหรอกนะคะ คงปรารถนาที่จะอยู่อย่างสบาย โดยไม่ต้องแสวงหาอาหารอะไร ในเทวโลกยังจะดีกว่า หรือเจริญฌานเพื่อก้าวไปสู่รูปภูมิ ซึ่งยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมคะ เพราะไม่มีจิตที่เจือไปด้วยนิวรณ์ทั้งห้าค่ะ ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อศึกษาแล้วก็ขวนขวายนะคะ ในการที่จะกระทำกิจในพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งโอกาสอย่างนี้ ไม่ใช่มีบ่อยๆค่ะ นานเหลือเกิน โลกแตกไปกี่ใบ กว่าจะมีโอกาสได้มีพระศาสดาผู้สูงสุด และเราได้อยู่ในขณะที่เก้าใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากไม่ศึกษาใคร่ครวญพิจารณาบ่อยๆ จะมีแต่ความประมาทมัวเมา เพราะยิ่งยุคนี้ทั้งกิเลสกามและวัตถุกามนั้นมีมากมายเหลือเกิน ส่วนข้อสามคืออรูปาวจรจิต เป็นจิตประเภทที่เข้าถึงซึ่งอรูปฌาน พอใจที่จะเป็นอรูปพรหม หรือเป็นจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวน สิบสอง ดวงค่ะ หากบุคคลใดในขณะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตาม สามารถเข้าถึงความเป็นพระอริยะแล้ว ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปนะคะ เจริญอรูปฌานก็สามารถที่จะไปเกิดในอรูปภูมิได้ค่ะ ส่วนข้อสี่คือโลกุตระจิต เป็นจิตประเภทที่กำลังพ้นและพ้นแล้วจากโลกทั้งสาม คือพ้นจากกามโลก อันเป็นไปในกามภูมิ จากรูปโลก อันเป็นไปในรูปภูมิ และจากอรูปโลก อันเป็นไปในอรูปภูมิ จิตประเภทนี้มีจำนวนเพียงแปดดวง ถ้าจิตแปดดวงนี้ประกอบด้วยฌานด้วยแล้ว จิตแต่ละดวงก็จะแจกได้เป็นห้าตามชั้นตามประเภทของฌาน ซึ่งมีห้าชั้น จึงเป็นจิตพิสดารสี่สิบดวง ดังนั้นจิตทั้งหมดนับโดยย่อก็เป็นแปดสิบเก้าดวง โดยพิสดารก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง ที่นับอย่างพิสดารนั้น จำนวนที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มจากอะไรคะ จากโลกุตตรกุศลจิตประเภทเดียวเท่านั้น ซึ่งนี้ก็นำมาทบทวนค่ะ ต่อมามาศึกษาในกามาวจรจิตกันต่อเลยนะคะ เป็นจิตที่เราคุ้นเคยมากที่สุด สัตว์โลกอยู่ในภพภูมินี้ มีจิตประเภทนี้มากที่สุดค่ะ กามาวจรจิตหรือกามจิต ซึ่งมีอยู่ห้าสิบสี่ดวง จำแนกได้เป็นสามจำพวก คืออกุศลจิตสิบสอง อเหตุกะจิตสิบแปด กามาวจรโสภณจิตยี่สิบสี่ค่ะ ไงคะ คิดว่าจิตเหล่านี้อยู่ที่ไหนบ้างคะ อยู่ในพวกเราบ้างไหม หรืออยู่ในสัตว์เดรัจฉานบ้างหรือเปล่า อยู่ในญาติพี่น้องของเราบ้างหรือเปล่า ค่ะ ธรรมะเหล่านี้มีการเกิดดับสืบต่อกันไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามอัธยาศัยที่สั่งสมมา การได้พบพระพุทธศาสนานั้นจึงเป็นโอกาสที่จะก้าวไปสู่กามาวจรจิตที่เป็นฝ่ายดีค่ะ แต่ถ้าไม่ได้พบพระศาสนา แม้จะเกิดในยุคนี้ ไปเกิดที่ขั้วโลก ไปเกิดในที่คนป่า ในที่ไกลโพ้น ก็จะมีโอกาสที่จะก้าวถึงความเป็นกุศลนั้น ก็มีได้บ้างนะคะ แต่น้อย แม้สัตว์เดรัจฉานก็มีโอกาสที่จะมีได้บ้าง แต่ไม่ได้มากเหมือนกับมนุษย์ที่ได้โอกาสศึกษาพระสัทธรรม และน้อมไปปฏิบัติเพื่อดับวัฏภัยค่ะ แต่การศึกษานั้นต้องมีเป้าหมายชัดเจน และรู้ว่าเมื่อศึกษาแล้วก็เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงใช่ไหมคะ ว่าจิตก็คือนามธรรมที่เป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ จิตก็แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ที่เราจะกล่าวดังต่อไปนี้ คืออกุศลจิตเป็นจิตที่ไม่ฉลาด ไม่ดี ไม่งาม เป็นจิตที่ทราม ที่ชั่ว ที่หยาบ ที่เป็นบาป ที่มีโทษ และให้ผลเป็นทุกข์ ที่ท่านแสดงอกุศลจิตก่อน เพื่อจะให้รู้จักสิ่งชั่ว จะได้ไม่ประพฤติต่ำช้า อันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น อุปมาว่าเราจะต้องรู้จักผู้ร้ายก่อน จะได้หลบหนีให้ห่างไกล จึงจะพ้นความเดือดร้อนวุ่นวาย เมื่อไม่เดือดร้อนวุ่นวายก็จะปกติสุข มีความสงบเป็นโอกาสที่จะประกอบกรรมดีได้โดยสะดวก แม้ในมงคลสูตรก็จำได้ใช่ไหมคะ ข้อแรกไม่คบคนพาล เพราะเมื่อรู้จักลักษณะของความเป็นพาลหรือคนพาลแล้ว เราก็จะหลีกห่าง เพราะคนพาลนั้นมีอกุศลจิต กระทำเนื่องด้วยกายวาจาและใจ เป็นไปในจิตที่ไม่สะอาดทั้งหลายนั่นเอง เมื่อรู้จักพาลก็รู้ว่าในสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นพาลนั้นก็คือบัณฑิต ซึ่งควรเข้าไปคบไปเสพนั้นเองนะคะ โดยนัยยะเดียวกันกับเรื่องของกามาวจรจิตที่ทรงกล่าวถึงอกุศลจิตก่อน เมื่อรู้จักสิ่งไม่ดีแล้ว พระองค์ก็ตรัสต่อในเรื่องของอเหตุกะจิต เป็นจิตที่ไม่เป็นบุญ ไม่เป็นบาป เพราะไม่มีเหตุบุญหรือเหตุบาปมาร่วมประกอบด้วย เป็นจิตที่มีประจำอยู่แล้วทั่วทุกตัวคน และเกิดขึ้นเป็นนิจ แทบไม่มีเว้นว่าง เป็นจิตที่ไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาปก็จริง แต่ทว่าเป็นจิตที่เป็นสื่อ หรือเป็นทางน้อมนำมาซึ่งบาปและบุญอยู่แทบทุกขณะ ท่านจึงแสดงอเหตุกะจิตเป็นอันดับสอง รองต่อมาจากอกุศลจิต ทั้งนี้เพื่อจะได้ระมัดระวังสังวรไว้ มิให้ตกไปในทางอกุศล อันเป็นทางที่ต่ำทราม อเหตุกะจิต ที่สัตว์โลกทั้งหลายคุ้นชิน คือจิตเห็นสองดวง จิตได้ยินสองดวง จิตได้กลิ่นสองดวง จิตลิ้มรสสองดวง จิตกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ตึงไหวอีกสองดวง เป็นสิบดวงที่ขอกล่าวก่อน เพื่อให้เห็นว่า ทางตาหูจมูกลิ้นกายเหล่านี้ล่ะค่ะ จะสังเกตได้เลยว่าเราเห็นแล้วเราชอบ เราชัง เราได้ยินชอบชัง อยู่แต่อย่างนี้ใช่ไหมคะ พระองค์จึงตรัสว่าอเหตุกะจิตนั้นเป็นจิตที่ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปก็จริง แต่เป็นเหตุให้เกิดบุญ หรือเป็นเหตุให้เกิดบาป โดยเฉพาะเมื่อไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรม ก็ไม่สามารถสังวรระวัง ว่าจะป้องกันหรือกระตุ้นตนเองให้ออกจากกิเลสอกุศลได้อย่างไร เพราะจิตเหล่านี้เมื่อเห็นก็รักก็ชังไปเลย ได้ยินก็รักชังไปเลย ทั้งที่บางครั้งสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ดี เช่นเสียงด่าเราชอบไหมคะ เราไม่ชอบในกรณีที่ด่าเรา ด่าญาติเรา แต่ถ้าเสียงด่านั้นไปด่าบุคคลที่เราเกลียดเป็นอย่างไรล่ะคะ เห็นไหมคะว่าการหมุนไปตามกระแสโลกโลกที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้น ไม่ว่าสิ่งที่เห็นดีได้ยินดีหรือไม่ดีก็ตาม เป็นเหตุแห่งบุญและบาป แต่หากบุคคลใดได้คบกัลยาณมิตรผู้ประเสริฐสุด คือพระศาสดาผู้สูงสุด ย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงความประเสริฐ ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสในสิ่งเดียวประเภทเดียวกัน กับบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรม เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะปรุงโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้นได้ หรือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถปรุงให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้ แม้สิ่งที่เป็นกุศลวิบากคือเสียงดี ก็ไม่สามารถปรุงให้กุศลเกิดขึ้นได้ เพราะเป็นไปในโลภะ เขาพูดกับเราดีก็เป็นไปในความรัก ก็พูดกับเราไม่ดีก็เป็นไปในความชัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า จิตเห็นจิตได้ยินไปจนถึงสิบดวง ที่เป็นไปในทวารทั้งห้าเหล่านั้น เป็นจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ ซึ่งก็พอจะกล่าวได้สำหรับพวกเรานะคะ เพราะได้ศึกษากันหลากหลายรูปแบบแล้ว ไม่ประกอบด้วยโลภะเหตุ โทสะเหตุ โมหะเหตุ หรืออโลภะเหตุ อโทสะเหตุ อโมหะเหตุ นั่นเอง แต่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดบุญหรือบาป ตามแต่ว่าบุคคลนั้นได้มีการศึกษาพระสัทธรรมมาเป็นอย่างดีหรือไม่นั่นเองนะคะ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เห็นไหมคะว่าอุปนิสัยปัจจัยหรืออุปนิสัยปัจจัยต่างๆนั้น จึงเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยการขัดเกลาโดยการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมนำมาปฏิบัติทั้งทางกาย วาจา และก็ทางใจค่ะ นั้นก็คือมีการสังวรระวัง ไม่ว่าจะในทวารทั้งห้าที่ผ่านมา โดยเป็นจิตที่เป็นอเหตุกะจิต การปรุงกุศลให้เกิดขึ้นนั้น ต้องอาศัยปรโตโฆสะ คือการฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมีศรัทธา เมื่อมีศรัทธาก็ทำให้โยนิโสมนสิการเกิดขึ้น อันเป็นปัจจัยต่อให้เกิดอะไรคะ สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะที่มีกำลังก็เป็นปัจจัยให้เกิดอะไรเอ่ย อินทรยสังวร อินทรยสังวรที่มีกำลังก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดสุจริตสาม สุจริตสามก็ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดวิชชาและวิมุตติพ้นทุกข์กันเสียทีใช่ไหมคะ ธรรมะไม่ว่าจะเป็นหมวดใดหมวดหนึ่ง ย่อมเป็นปัจจัยแก่กุศลอกุศลได้ทั้งนั้นขึ้นกับว่าได้คบสัตบุรุษมากน้อยเพียงไรบ่อยแค่ไหน จนเป็นปัจจัยเพื่อให้เห็นโทษภัยในสังสารวัฏและปรุงกุศลให้เกิดขึ้น จนสามารถละได้ทั้งกุศลและอกุศล เป็นไปเพื่อกรรมไม่ดำไม่ขาว เพื่อความสิ้นกรรมค่ะ ให้การศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง สามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ